สวัสดีค่ะเหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งพามาชมที่ดินแปลงเล็กนะคะ ใกล้ม.เกษตรกำแพงแสนนะคะ พิกัดตรงนี้นะคะจะอยู่ตำบลทุ่งบัวอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ พื้นที่ขนาดของที่ดินแปลงนี้คือ 200 ตารางวานะคะ เจ้าของขายราคาตารางวาละ 4,000 บาทนะคะ ราคานี้รวมค่าโอนค่าภาษีไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ เงินก้อนไม่พอนะคะ สามารถผ่อนกับเจ้าของได้นะคะ คือ 40 เดือนเลย ผ่อนตรงเลยไม่เช็คเครดิต ไม่เช็คบูโรนะคะ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะคะ สามารถยื่นผ่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมที่ดินนะคะ ตามเหล่งมาค่ะ เดี๋ยวเหล่งจะพาชมตั้งแต่ทางเข้าเนาะ ทางเข้าตรงนี้มาจากเส้น 3040 นะคะ ถนน 3040 เนี่ยจะตัดจากเส้นมาลัยแมนนะคะ 321 อะค่ะ แล้วก็ 3040 นะเข้ามา วิ่งเข้ามาเพียง 500 เมตรนะคะ มาด้านนี้ 500 เมตร เสร็จแล้วก็จะเข้าซอยนะคะ ด้านเนี้ย เข้าซอยเข้าไปประมาณสักแค่ 20 เมตรอะค่ะ ก็จะถึงที่ดินของเราเนาะ ตรงนี้จะอยู่หมู่ 8 นะคะ บ้านหนองน้ำเย็น ตำบลทุ่งบัว อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ถนนหน้าแปลงที่ดินของเราจะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ รถสามารถสวนกันได้สบายเลย เห็นรถไหมคะ อันนี้จะรถเหล่งจะคันใหญ่ ทางนู้นก็จะสวนมาได้ แล้วก็หน้าแปลงที่ดินนะคะ จะมีไฟฟ้า มีประปาผ่านนะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านเนาะ ด้านนี้ก็จะมีเพื่อนบ้าน เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะให้ดูหมุดเนาะ ตัวหมุดของเรานะคะ จะอยู่ด้านนี้ หมุดของเราก็จะอยู่ด้านนี้นะคะ หมุดโฉนดเนาะ เนี่ยหน้ากว้างนะคะ 24 เมตรนะคะ แนวยาวด้านเนี้ยประมาณ 36 เมตรนะคะ หน้ามันจะกว้างกว่าด้านหลังนะคะ ที่รูปแปลงมันจะเฉียงหน่อย หลังจะแคบกว่านะ ตัวที่ดินนะคะ ต่ำกว่าถนนนิดหน่อยนะคะ ต่ำประมาณสัก 20 ถึง 30 เซนเนาะ ด้านนี้นะคะ ตัวที่ดินของเรานะคะ ที่ตัดหญ้าไว้นะคะ เนี่ยจนถึงหมุดตรงเสาปูนคอนกรีตตรงนี้ค่ะ ด้านเนี้ย 24 เมตรนะคะ หันหน้าออกถนนคอนกรีตจะเป็นทิศตะวันออกนะคะ ด้านนี้ ความสูงจากระดับน้ำทะเลก็คือ 10 เมตรนะคะ ตรงนี้ คนแถวเนี้ยเขาจะทำเป็นบ้านปลูกบ้านอยู่อาศัยกันนะคะ จะมีบ้านอยู่อาศัยกันทั้งนั้นเลยเนี่ย ในซอยก็จะมีบ้านมีเป็นเพื่อนบ้านนะคะ เข้ามาก็จะมีเพื่อนบ้าน หรือบางบ้านอาจจะมีการทำการเกษตรบ้างนะคะ ปลูกผักนะคะ หรือว่าเลี้ยงวัวบ้าง หรือว่าปลูกข้าวโพดนะคะ ตรงใกล้เรานี่ ไม่ได้ใกล้กับตัวไร่อ้อยเนาะตรงรอบที่ดินของเราประมาณ500 เมตรนะคะ ไม่ได้ใกล้กับไร่อ้อยเนาะตรงนี้นะคะ ถ้า สถานที่ใกล้เคียงก็คืออบต.ทุ่งบัวนะคะห่างจากที่ดินของเราก็คือ2กิโลวัดนิยมธรรมนะคะห่างจากที่ดินของเรา2กิโลเช่นกันนะคะแล้วก็ของเราเนี่ยจะอยู่ใกล้กับม.เกษตรกำแพงแสนเนาะเผื่อใครมีลูกมีหลานหรือว่าทำงานอยู่ในม.เกษตรกำแพงแสนที่ดินแปลงนี้ก็เหมาะเลยนะคะห่างกันเพียงแค่4กิโลเองหรือจะไปโรงเรียนการบินกำแพงแสนนะคะห่าง10กิโลเนาะแล้วก็ โรงพยาบาลกำแพงแสน11กิโลนะคะแล้วก็โลตัสกำแพงแสน12กิโล องค์พระปฐมเจดีย์นะคะสถานที่สำคัญประมาณ37กิโลหรือถ้าอยู่กรุงเทพนะคะเหล่งจะวัดระยะจากอนุสาวรีย์ชัยนะคะก็คือ90กิโลนะคะตรงนี้ ที่ดินขนาดเล็กก็คือ200ตารางวาค่ะก็เหมาะสำหรับปลูกบ้านพักอาศัยแล้วค่ะก็เหมือนหรือใครจะทำงานอยู่ในตัว เมือง นครปฐมนะคะวิ่งมาก็ไม่ไกลอะค่ะเผื่อแบบว่า อยากได้ที่แปลงเล็กนะคะแล้วที่สำคัญนะคะ ถ้าเป็นเงินสดเนี่ยเจ้าของเปิดที่ตารางวาละ 4,000 บาทนะคะ200ตารางวาก็ยกแปลงก็คือ 800,000 บาท 800,000 บาทแต่ถ้ามีการผ่อนนะคะเจ้าของให้ขายที่ราคาตารางวา 4,500 บาทนะคะผ่อนได้40งวดวางดาว 30% นะคะ ด้านนี้ ตรงนี้ก็ทำเลดีนะคะเดินทางสะดวกสบายเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มีถนนคอนกรีตหน้าที่ดินเดินทางไม่ลำบากเลยนะคะส่วนที่เห็นเสาไฟฟ้าแรงสูงตรงนั้นไกลจากเราพอสมควรนะคะประมาณสัก 500-600 เมตรนะคะไกลอยู่นะคะแล้วก็สายไฟไม่ได้อยู่ในวิถีของที่ดินของแปลงเราเนาะ ไฟฟ้าก็พร้อมประปาก็พร้อมก็เหมาะนะคะตรงนี้ มีเพื่อนบ้านอยู่ตลอดเลยถ้าลูกค้าสนใจที่ดินแปลงนี้ลูกค้าสามารถโทรหาเหล่งได้ที่เบอร์ 0915466541 หรือจะแอดไลน์มาที่ @leng789 ได้นะคะหากฟังไม่ทันสามารถสแกน QR code ที่หน้าจอได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.